ก็ต่อไปมาถึงห้องแพทย์กันนะคะแพทย์ก็จะเข้าไปที่ คิว ชื่อในคิวนะคะ ก็จะดูที่ชื่อห้องตรวจนะคะ คลิกไปที่คิวแรกก่อนเสมอนะคะ ก็พอคลิกเข้าไปก็จะเห็นชื่อผู้รับบริการที่น้องๆหน้าสาขาคีย์มา ก็จะมีช่องอาการสำคัญตรงนี้นะคะว่าผู้รับบริการมาด้วยอาการอะไร vital sign รวมถึงอื่นๆเป็นยังไงสิ่งที่โน้ตก็สามารถโน้ตผลการตรวจได้ตรงที่ผลการตรวจตรงนี้ หรือไม่ก็คลิกไปที่คอลัมน์คำวินิจฉัยและจ่ายยาเวชภัณฑ์นะคะ คลิกตรงนี้อีกที่หนึ่งสามารถพิมพ์รายละเอียดการตรวจรักษาได้ทั้งหมดนะคะ เช่นผลการตรวจเป็นยังไงสามารถพิมพ์ได้ค่ะณตรงนี้เลยแล้วก็กดปิดไปเลย ข้อมูลทั้งหมดก็จะค้างอยู่ในระบบตรงนี้นะคะ สรุปแล้วผู้รับบริการเคสนี้อ่า rule out หรือ diag เรื่องอะไรสามารถใส่ ICD-10 ได้ตรงนี้เลยนะคะ เช่นเคสนี้มาด้วยปวดศีรษะอาจจะเป็นเรื่องของปวดศีรษะ headache ถ้าทราบ ICD-10 สามารถใส่ได้เลยนะคะ อ่า headache นี่ พิมพ์อะไรผิด HEA อ๋อเมื่อกี้50ไม่ถูก ก็จะเป็น diag เช่นปวดศีรษะ หรือpharyngitis หรืออะไรไม่รู้เลยค่ะ ตามที่คุณหมอได้ตรวจเลยนะคะ แล้วก็อ่าคีย์จ่ายยาตรงข้างล่างได้เลย เช่นเคสนี้ คุณหมอจะจ่าย อ่า ยาแก้ปวด ยาแก้ปวดที่นี่มีไทเลนอลนะคะ ก็คุณหมอเห็นว่าเคสนี้ต้องอาจจะต้องกินประมาณ3 ถึง 7 วัน คุณหมอจะจ่าย20 เม็ด ก็สามารถคีย์จำนวนชื่อยาแล้วก็จำนวนได้เลย รวมถึงถ้าประเมินน้ำหนักกับ อายุแล้วเห็นว่าจะต้องกินมากกว่าสิ่งที่มันแจ้งเตือนในระบบคุณหมอสามารถเปลี่ยนออเดอร์ได้เลย เช่น ของผู้รับบริการเคสนี้ น้ำหนักประมาณ 79พารา1 เม็ดคุณหมอคิดว่ามันไม่พออาจจะต้องกิน2 เม็ดทุก 8 ชั่วโมงคุณหมอสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ คีย์ยาเพิ่มได้ตามจำนวนหรือสิ่งที่คุณหมออยากจ่ายได้เลย ก็สรุปพอจ่ายยาครบ อ่าสามารถคลิกที่ฉลากยา แล้วก็ ดูก่อนพิมพ์ ตรวจสอบสิ่งที่คุณหมอจะจ่ายทั้งหมดนะคะ ว่ามันถูกต้องแล้วก็คลิกไปที่เครื่องปริ้นนะคะ สติกเกอร์ยาก็จะออกไปที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ เสร็จแล้วให้คุณหมอส่งคิวเข้าไปที่การเงินนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ